เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ นางสาวเสานามสมมุติค่ะ อายุ 63 ปี ผู้เสียหายค่ะ ได้เข้าแจ้งความกับพันตำรวจโทพีระกราศรีสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีค่ะ ว่าถูกคนร้ายขโมยตัดสายไฟจำนวน 4 เส้น ยาวเส้นละ 1.5 เมตรค่ะ ที่อาคารพาณิชย์ 3 ชั้น บนถนนศรีสุข เขตเทศบาลนครอุดรธานี ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะ คนร้ายได้ขโมยตัดสายไฟไปจำนวน 4 เส้น ยาวเส้นละ 1.5 เมตร รวมราคาแล้วค่ะ ประมาณ 2,000 บาท นางสาวเสาบอกว่าช่วงเย็นวานนี้ค่ะ ช่างที่มาปรับปรุงตึก ก็ใช้ไฟได้ตามปกติ แต่พอช่วงเช้านะคะ จะมาทำงานก็ปรากฏว่าไม่สามารถใช้งานได้ ก็ได้โทรศัพท์หาตนค่ะ ให้มาตรวจสอบและไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็รู้สึกตกใจค่ะ เพราะว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ อีกทั้งตัวอาคารเองนะคะ ก็ยังอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะปลอดภัย ไม่คิดว่าคนร้ายนั้นจะกล้าลงมือก่อเหตุค่ะ นายพันเชิดศรีเกตพนักงานช่างระดับ 5 การไฟฟ้าอุดรธานีค่ะ ได้เปิดเผยว่าเหตุการณ์ของที่คนร้ายนะคะ ตัดสายไฟในเขตเทศบาลนครอุดรธานี ซึ่งเกิดขึ้น 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ส่วนใหญ่นะคะ จะพบว่าคนร้ายก่อเหตุกับบ้านที่ไม่มีคนอยู่อาศัยหรือว่าบ้านร้างค่ะ โดยคนร้ายจะขับขี่รถจักรยานยนต์มา 2 คน เพื่อดูลาดเลาและก็จะมีเครื่องมือตัดสายไฟ เมื่อสบโอกาสค่ะก็จะลงมืออยากให้ประชาชนนะคะ สังเกตค่ะ ว่าถ้าหากเป็นพนักงานการไฟฟ้าเองนะคะ จะขับรถของหน่วยงานมา แล้วก็สวมใส่ชุดเครื่องแบบ มีสัญลักษณ์ชัดเจนค่ะในการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็จะมีพนักงาน 2-3 คน แต่ถ้าเป็นการขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะ มาคนเดียว อยากให้ตรวจสอบค่ะ บัตรพนักงานหรือว่าให้โทรสอบถามไปยังสำนักงานการไฟฟ้า ว่าได้ให้พนักงานนะคะ เข้ามาปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ เพราะว่าในส่วนของความเสียหายนี้นะคะ ได้รับความเสียหายทั้งทางการไฟฟ้าแล้วก็ของประชาชนเองด้วยค่ะ
แต่จริงๆอยากขอความร่วมมือกับร้านที่รับซื้อของเก่าด้วยอ่ะน่าจะชี้เบาะแสได้นะ
แล้วฝากยังไงถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็ช่วยเร่งรัดติดตามให้ด้วย มันอยู่ใกล้มากเลยนี่แค่ข้ามถนนก็ถึงแล้ว ยังกล้าขนาดนี้แบบ อยากให้กฎหมายเข้มงวดหน่อยเขาจะได้เกรงกลัวเนาะ แต่นี้ไม่เกรงใจตำรวจเลย
โอเค
เหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นในอุดรนี้เยอะไหม
เยอะครับมีทุกส่วนมากก็จะเป็นแบบบ้านว่างแล้วก็กลับมาค่อยรู้ว่าหายก็มาแจ้งไฟฟ้าไฟฟ้าก็มาดูให้
อ๋อ เออ
ส่วนมากก็ด้านมีไฟก็ยังเหลือครับส่วนด้านออกมันจะเขาจะใช้วิธีปลดออกจากมิเตอร์แล้วก็ตัด
เออ อ๋อ ทีนี้ในระหว่างที่เราเข้ามาทำงานหลังจากช่วงตัดสายไฟระบาดหนักๆเนี่ยเราเคยกระจาเจอกับตาเราบ้างไหม
คือครับแต่ไม่ทันตามไม่ทันเพราะว่า
พฤติกรรมเขาเป็นไงที่เราเจอ
พฤติกรรมก็จะเป็นขับมอเตอร์ไซค์มาขับมอเตอร์ไซค์มาจะดูลาดราวมาสองคนส่วนมากจะมาสองคน
เออ เออ
แล้วก็จะมี เครื่อง